เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สว่างตรงปกสว่างยันเช้านะครับใครนะครับที่อยากได้ไฟฉายสว่างตรงปกนะครับและสามารถปรับแสงได้หลายสีนะครับแนะนำรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้นะครับจะมีแสงหลายสีนะครับทั้งแสงสีฟ้า แสงสีเหลือง แสงสีขาวนะครับและตรงด้านข้างนะครับสามารถปรับเป็นที่ชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับจะมีแถบแสดงเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ให้นะครับรูชาร์จนะครับแล้วก็สามารถชาร์จแบตเตอรี่โทรศัพท์ได้นะครับ ข้างหน้าก็เป็นไฟเตือนนะครับนี่ครับสีแดงครับ การใช้งานตอนกลางคืนนะครับ สว่างมากนะครับจะดูนะครับนี่เลยครับ สามารถปรับซูมได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ปรับซูมได้ จะวงกว้างวงเล็กได้หมดเลยครับ นี่ครับแสงสีฟ้า แสงสีขาว แสงสีเหลืองนะครับ แล้วก็กระพริบนะครับ ไฟฉุกเฉินนี่นะครับ ปรับซูมได้นะครับ สว่างมากครับรุ่นนี้นะครับ ใครนะครับที่สนใจนะครับ ก็กดที่ตะกร้าทางด้านล่างซ้ายมือนี่นะครับ มีเก็บปลายทางครับรุ่นนี้ครับดูครับ คุ้มๆนะครับ นี่ครับ ปรับ3ได้3สี นี่เลยครับ สว่างมากเลยครับ ปรับพร้อมกัน ยกนิ้วให้เลย